ค่ะ การรักษาที่นี่นะคะสำคัญมากคือการเข้าตู้อบ แต่มารักษาที่นี่พักอยู่หนึ่งเดือนเข้าตู้อบทุกวัน ที่สำคัญการทานอาหารด้วยค่ะ ควบคู่กับการเข้าตู้อบ การเข้าตู้อบแต่เชื่อว่า เป็นสิ่งสำคัญเลย ที่ทำให้แต่หายได้เร็ว มารักษาที่นี่สามเดือนค่ะ ก็คือการเข้าตู้อบล้วนๆเลย และคำแนะนำจากคุณหมอเรื่องการปฏิบัติตัว อย่างเช่นการดื่มน้ำอุ่น การทานอาหารที่ปรุงด้วยดอกเกลือเท่านั้น ผลไม้ก็ทานได้แค่กล้วย แก้วมังกรที่ไม่มีรสหวาน การออกกำลังกายก็สำคัญค่ะ การนอนหลับพักผ่อน แค่นี้เลยค่ะ การเข้าตู้อบนี้ถือว่าสำคัญที่ทำให้แต่หายเร็ว เชื่อมั่นได้ว่าถ้าทุกคนปฏิบัติตัวได้อย่างนี้ แล้วก็เข้าตู้อบสม่ำเสมอ ออกกำลังกายควบคู่กับทานอาหารที่มีประโยชน์ และปราศจากการปรุงนะคะ ใดๆ ยกเว้นใส่ได้แค่ดอกเกลือ เท่านี้ค่ะ อ่า ก็ขอให้ทุกคนที่ที่เป็นอยู่นะตอนนี้นะคะ ให้มีกำลังใจที่ดีเชื่อมั่นในตัวคุณหมอ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่นี่ให้คำปรึกษาดีมากค่ะ อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แต่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มารักษาขอให้หายทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ